สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันย์นะวันนี้เรามาทำหัวข้อ Random นะคะหัวข้อวันนี้ขอนำเสนอสัญญาณแห่งรักครั้งใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะว่าความรักของคุณนะคะในครั้งถัดไปหรือความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเป็นยังไงสำหรับชาวธาตุดินขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะติดต่อสอบถาม รายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง LINE ID และก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงดีๆด้วยนะคะโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะ Random สัญญาณแห่งรักครั้งใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะซึ่งเป็นการ Random แบบไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามา recheck พลังงานได้ทุกเมื่อนะคะถ้าหากว่าคลิปนี้เด้งขึ้นมาแล้วเพื่อนๆกดเข้ามารับชมนะคะก็อาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆที่เพื่อนๆนั้นกำลังตามหาคำตอบในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะเหมาะกับคนโสดสนิทแล้วก็ไม่สนิทนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็สามารถดูได้มีคู่แล้วก็ไม่แนะนำให้ดูนะเพราะว่าไม่ได้สนับสนุนนะคะให้ เรารู้สึกไม่ดีนะกับ คนปัจจุบันของเรานะหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะดูเล่นๆชิลๆก็สามารถเช็คได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นการพยากรณ์นะคะเพื่อนๆไม่สามารถเอาทุกการพยากรณ์ของกวางนะคะไปตัดสินใจ ในความรักของเรานะปัจจุบันเราดูไว้เป็น guideline เป็นแนวทางก็พอนะคะสำหรับธาตุดินชาวมังกรคือผู้ที่เกิด15มกราถึง14กุมภาชาวพฤษภคือผู้ที่เกิด15พฤษภาถึง14มิถุนากันย์คือผู้ที่เกิด17กันยาถึง16ตุลาคมวิถีชีวิตปัจจุบันของคนธาตุดินนะคะมาดูกันว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นยังไงบ้าง อัศวินถ้วย อัศวินถ้วย5ดาบ อัศวินถ้วย5ดาบ8ไม้เท้า Justice ธาตุดินดูเหมือนคน friendly เนาะ ลักษณะคุณ เหมือนจะเป็นคนเข้าหาง่ายนะคะด้วยการวางตัวของคุณหรือบุคลิกภาพของคุณที่อาจจะเป็นคนดูใจดีหรือว่าดูแบบ soft ๆนะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ คนธาตุดินเป็นคนที่เข้าถึงยาก ฉะนั้นเวลาเราดูใครเราดูจากภายนอกไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ได้สัมผัสเขาใน ระดับจิตวิญญาณถึงความรู้สึกอย่างธาตุดินเนี่ย ภายนอกอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ ไม่ค่อยอะไรมากนะคะเหมือนจะเป็นคนชิลๆง่ายๆแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงเหมือนกันแล้วเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะไม่ชอบทำอะไรอ้อมค้อมเป็นคนตรงๆคนหนึ่งอะค่ะซึ่งมันอาจจะย้อนแย้งกับบุคลิกภายนอกที่คนรอบข้างเขามองเห็นคุณว่าคุณอาจจะเข้าถึงง่ายอะไรประมาณนั้นนะคะคุณค่อนข้างมีกำแพงนะคะแล้วก็จริงจัง กับทุกๆเรื่องเลยนะ ตั้งแต่การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรัก คุณก็เป็นคนที่ซีเรียสคนหนึ่งเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตธาตุดิน จะเป็นคนที่จริงจัง แล้วก็ไม่ได้มีตัวเลือกอะไรที่หลากหลาย ถึงแม้จะมีคนเข้ามา เป็นโอกาสเป็นทางเลือกสำหรับคนธาตุดินก็ตามนะคะ แต่คุณไม่สะดวกที่จะคุยกับใครหลายๆคนในเวลาเดียวกัน มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ ถ้าหากว่ามันมีช้อยมีทางเลือกเข้ามา ในแบบที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณก็อาจจะไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณเลย เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวนะ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระ ฉะนั้นใจความหลักสำคัญในชีวิตของคนธาตุดิน เราไปเปรียบเทียบกับในเรื่องของความรักไม่ได้นะ เพราะว่าคุณอาจจะมองในเรื่องของความมั่นคงอนาคต หรือว่าความสมบูรณ์แบบนะคะ ในวิถีชีวิตในเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ เรื่องความรักคุณยังไม่ได้ซีเรียสนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาคุณอาจจะมองว่ามันมีความผิวเผินมากเกินไปนะ คุณก็เลยยังไม่ได้จริงจังอะไรกับใครนะคะ ในช่วงนี้ เรามาดูไพ่8ไม้เท้ากันนะคะ 8ไม้เท้าใบนี้นะคะ มาพูดถึงความคิดของคนธาตุดิน ซึ่งไพ่ไม้เท้านะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของงาน 8ไม้เท้า การพัฒนาชีวิต ในเรื่องของ ความมั่นคงนะคะ พลังงานธาตุดินช่วงนี้เหลือน้อยมากเลย เป็นคนที่ใช้เวลาส่วนตัวไปกับการทำงานหมดนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาชิล เป็นของตัวเองเท่าไหร่ ถ้าคุณจะต้องให้ความสำคัญกับอะไรในช่วงนี้ น่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน แล้วคุณก็เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมากๆนะ แล้วคุณก็ไม่ได้มีเวลามากให้กับความสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นตัวธาตุดินคุณจะโสดแบบสนิทหรือไม่สนิท มันจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตโลดแล่น ในสังคมมากเท่าไหร่ เพราะว่าจากไพ่ที่ดูนะคะ ตามนี้ มันเหมือน คุณค่อนข้างที่จะหลบหลีกในโอกาสทางเลือกในสังคม ในเรื่องของความรัก อาจจะมีคนเข้ามาจีบบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่คุณก็ยังไม่ได้รู้สึกพิเศษใส่ใจอะไรกับใครนะคะ ก็ยังเป็นคนรักอิสระอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ The Fool มันขึ้นมานะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับตัวบุคคลนะคะ แต่ถ้าคุณจะต้องมั่นคงกับอะไรเนี่ย คุณเลือกไปที่อนาคตของตัวเองมากที่สุด อันนี้ก็คือภาพรวมนะคะ วิถีชีวิตของธาตุดินณปัจจุบันนี้ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกที่คุณมีต่อความรักกันนะคะ มาดูนิยามความรักของคนธาตุดินบ้างเนี่ยว่าตัวธาตุดินนะคะเขานิยามความรักของตัวเขาเองไว้ยังไงคะ 1ดาบ ตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ Magician และเป็นคนที่มองละเอียดมองเยอะ <laughs> เป็นคนที่ไม่ค่อยข้ามสเต็ปเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ รักแบบถูกใจถูกชะตา ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณนะคะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณจะเอาความรู้สึกที่ถูกชะตาหรือว่าถูกใจนะคะ เข้าไปรู้สึกกับความรักที่เข้ามาแบบผิวเผินนะ คุณมีทักษะนะคะในการมองคน <laughs> คือธาตุดินเป็นคนที่ชอบทำนายคนนะ แล้วก็ชอบอ่านใจคน คุณก็ไม่ได้มีเซนส์หรือมี พลังวิเศษอะไรนะคะ ที่จะล่วงรู้นิสัยของคนคนนั้น แต่คุณอาจจะใช้ประสบการณ์ของคุณนะคะ ในการมองคนคนหนึ่ง คุณก็อาศัยประสบการณ์ที่คุณ เลือกผิดเลือกถูก ลองผิดลองถูกมาในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ แล้วคุณก็เริ่มจะมีมาตรฐานในตัวเองมากขึ้นนะ ในเรื่องของการเลือกคู่ครองนะคะ 1ดาบ Magician คือข้อพิสูจน์ คือความตรงอะนะ <laughs> ตามสเปค หรือว่าตามมาตรฐานของคนธาตุดินนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อความรัก ความรู้สึกธาตุดินที่มีต่อความรัก เป็นคนจริงจังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆ แต่ถ้าจะเข้ามาคุยเล่นๆ หรือ เข้ามาเพราะอารมณ์ความรู้สึกมันพาไปเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันมักจะไม่เกิดขึ้นกับธาตุดินนะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณต้องการความรักที่มันมั่นคงเนาะ ที่สามารถดูแล support กันได้อะ หรือสามารถร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันได้นะคะ เขาบอกว่ามีสุขร่วมเสพ <laughs> นะ มีทุกข์ก็ร่วมต้านนั่นแหละค่ะ นี่คือสิ่งที่ธาตุดินคุณต้องการนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับไม่ชอบความสัมพันธ์ที่เอาเปรียบนะ คุณชอบความสัมพันธ์ที่มัน balance กัน คือ ใครให้มากกว่าใครเนี่ย มันอาจจะวัดไม่ได้ด้วยมูลค่านะคะ แต่มันอาจจะวัดได้คุณค่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าในตัวคุณหรือคุณค่าในตัวเขานะ ส่วนใหญ่กวางมองว่าธาตุดินนะคุณจะมองไปถึงระดับจิตวิญญาณนะ มากกว่าจะมาวัดมูลค่าความรักหรือคุณค่าจากสิ่งของหรือในเรื่องของเงินทองที่ให้กันนะ เพราะว่าธาตุดินเป็นคนชัดเจนนะ ตรงไปตรงมานะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องฐานะดีเวอร์อะไรนะ แต่ขอให้ มีแนวคิดความคิดเห็นที่มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ หรือว่าเป็นทีมเดียวกันน่ะ เวลาที่เราใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ เราก็ต้องการคนที่ support ซึ่งกันและกัน นี่คือสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทำไมคุณถึง <laughs> ยังไม่สมหวังสักที มาตรฐานความสัมพันธ์ในแบบที่ธาตุดินต้องการมันอาจจะตามหายากนะ ใครคนนั้นน่ะ เท่าที่ดูนะคะ ทางเลือกก็มีให้เลือกนะธาตุดินน่ะ แต่ว่าธาตุดินคุณเลือกยากอะ แล้วคุณก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าเราอยากจะต้องแบบเป็นคนกลางที่เลือกใครอย่างเงี้ย ถ้ามันจะมีใครเข้ามาแล้วเป็นความรักจริงๆอะ ความรู้สึกของคุณมันจะบอกโดยอัตโนมัติเองว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ แต่มันไม่ใช่การพิสูจน์ด้วยโชคชะตาหรือบุพเพสันนิวาสนะ แต่มันเป็นการเข้าไปเรียนรู้นิสัยใจคอของตัวบุคคลคนนั้นนะคะ คุณถึงจะตัดสินว่าคนคนนั้นใช่หรือไม่ใช่ ทำไมถึงยังไม่สมหวังคะธาตุดินเรามาดูกันนะว่าทำไมคนธาตุดินนะคะคุณถึงไม่สมหวังในเรื่องของความรักสักที ทำไมถึงยังไม่สมหวัง2เหรียญนะคะ The Moon เพราะว่ายังไม่มีใครนะคะเป็น safe zone ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจจริงๆ มีหลายๆคนเข้ามานะคะแต่คุณไม่ได้รู้สึกปลอดภัยจากบุคคลต่างๆที่เข้ามาคุณยังรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในจุดที่อันตรายต่อความรู้สึกฉะนั้นคุณก็เลยไม่ค่อยเปิดใจยอมรับความรู้สึกของใครง่ายๆแต่เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะเปิดโอกาสให้ตัวเองมีทางเลือกแต่ก็เป็นทางเลือกที่คุณไม่ได้ไปวิ่งไล่ตามหรือไปค้นหาว่าคนที่เราต้องการเขาอยู่แห่งหนใดนะคะคุณไม่ได้มายขนาดนั้นน่ะถ้ามันจะมีเข้ามามันก็คงจะมีเข้ามาให้เราพิจารณาเองนะ ฉะนั้น ไม่ได้แปลว่าสิ่งแวดล้อมไม่ support คุณในเรื่องของความรักสังคม support คุณให้คุณเจอทางเลือกนะคะแต่เพียงว่าตัวธาตุดินคุณไม่เอาเองอะค่ะ8ดาบนะคะหมายถึงจุดที่คุณรู้สึกสบายใจอะเหมือนกับเราตีกรอบให้กับความรู้สึกของตัวเองไว้เท่านี้นะคะแล้วเราก็ยังไม่สามารถที่จะเนี่ยเปิดทางให้ใครเข้ามาในชีวิตเราในพื้นที่ของเรา บางคนนะคะเข้ามาในชีวิตเรา <laughs> เขาอาจจะรู้สึกท้อตั้งแต่ด่านแรกแล้วอะที่คุณพิสูจน์เขาอะนะธาตุดิน เขาก็หายออกไปจากชีวิตของคุณเองนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนน่ะคุณก็ใช้เวลาในการพิจารณาแล้วคุณก็ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองนะว่าเขายังไม่ได้เป็นคนที่ใช่สำหรับเรานะคะ ถ้าเขายังไม่ได้เป็นคนที่ใช่สำหรับเราเราก็ทำอะไรแบบตรงไปตรงมาแล้วก็พูดตรงๆหรือให้สถานะอื่นที่มันสามารถจะรักษามิตรภาพดีๆกันเอาไว้ได้อะแต่มันอาจจะไม่ใช่สถานะในแบบที่เขาต้องการนะคะทำไมถึงยังไม่สมหวัง ก็คุณปฏิเสธทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามาซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้นนะคะ หรือไม่ตัวธาตุดินคุณอาจจะมีความฝังใจในเรื่องของความรักครั้งเก่าอาจจะเป็นบทเรียนที่มันสอนคุณและคุณแลกมาด้วยราคาที่มันแสนแพงนะคะมันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นที่คุณแลกมากับประสบการณ์นั้นนะมันก็เลยทำให้คุณนะยังไม่กล้านะคะที่จะเปิดใจยอมรับความรู้สึกของใคร มากมายขนาดนั้นน่ะคุณไม่เคยหลงลืมตัวเองนะว่าเราจะต้องรักตัวเอง แล้วคุณก็ยังไม่พร้อมด้วยที่จะรักคนอื่นได้เท่ากับตัวเราเองนะคะทำไมถึงไม่สมหวังก็คือธาตุดินคุณไม่ให้ใครสมหวังกับคุณเนี่ยค่ะคือคุณไม่ได้ยอมรับ ให้ใคร เข้ามาเป็นความรักในชีวิตของคุณ ตั้งแต่วันที่คุณอกหักครั้งสุดท้ายนั่นแหละ เรามาดูกันนะว่าสัญญาณแห่งรักครั้งใหม่เป็นยังไงสัญญาณแห่งรักครั้งใหม่ซึ่งก็ไม่ได้รู้นะว่าธาตุดิน มีความรักครั้งใหม่เข้ามาคุณจะ เข้าไปรู้สึกรักเขาหรือเปล่ามันก็พูดยากอีก เรามาดูกันเนาะว่า สัญญาณแห่งรักครั้งใหม่เป็นยังไงคะธาตุดิน สัญญาณแห่งรักครั้งใหม่ สามไม้เท้า The World 5เหรียญ Emperor สัญญาณแห่งรักครั้งใหม่เหรอ มันเป็นฟีลลักษณะแอบชอบ มันเป็นฟีลในลักษณะที่คุณกำลังสงสัยนะ สถานการณ์มันจะเกิดขึ้นกับคุณประมาณว่า มันจะมีบุคคลคนหนึ่งอะค่ะ ที่คุณไม่แน่ใจว่าเขาแอบชอบเราหรือเปล่า มันจะมีคนคนหนึ่งที่ชอบวนเวียนเข้ามาส่องสตอรี่เราหรือส่องเฟซของเราตามโซเชียลนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนแรกๆนะคะ ที่สนใจในบทความที่เราแชร์ หรือ สนใจในสิ่งที่เราโพสต์ หรือจะเป็นคนแรกๆเสมอที่เข้ามาส่องสตอรี่ของเรา และนั่นอาจจะทำให้คุณเริ่มเอะใจว่าคนคนนี้เขาคิดอะไรกับเรา หรือมีความพิเศษอะไรกับเราไหม เราจะเจอคนคนหนึ่งที่ทำอะไรคลุมเครือ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกแอบชอบเรา การที่เราคิดแบบนั้นเราก็อาจจะดูจากพฤติกรรมของเขาบางอย่างนะคะ มันก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะตั้งคำถามขึ้นมานะคะ ว่าคนคนนั้นน่ะเขาชอบเราหรือเปล่านะ ทำไมเขาถึงแบบมาสนใจนะคะ ในวิถีชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะโพสต์อะไรหรือจะทำอะไร เขาจะเป็นคนแรกๆเสมอนะคะ ที่เข้ามาส่องในโซเชียลของคุณ ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาจากโซเชียลนะคะ ในสังคมโซเชียล ถ้าคุณเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ คุณจะเจอใครคนหนึ่งนะคะ ที่เขาแอบปลื้มคุณหรืออาจจะมองคุณเป็นไอดอลก็ได้ ลักษณะคนที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้เราต้องเปิดใช่ไหม ลักษณะของคนที่จะเข้ามาอะค่ะ เรามาเปิดกันเนาะ ลักษณะของคนที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ ก็ไม่ยืนยันนะว่าคุณจะรักเขาหรือไม่ ลักษณะของคนที่จะเข้ามานะคะ 4ถ้วย 5ไม้เท้า 4ถ้วย 5ไม้เท้า The Star อย่าบอกนะว่าคนคนนี้เขาเคยเป็นคนที่พยายามเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว แต่เขาโดนปิดกั้น หรือโดนกำแพงของคุณ วางใส่เขานะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้เขาไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ของคุณได้เต็มที่ คนคนนี้ น่าจะเคยทักมาเหยาะๆคุณแล้วอะเคยทักมาจีบนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่านี่แหละ ความสัมพันธ์เดิมนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์เดิมที่อยากจะเข้ามาจีบคุณใหม่ เพราะมีไพ่3เหรียญมา กวางมองว่าน่าจะเป็นคนที่เราเคยคุยด้วยแล้ว หรือคนคุ้นเคยอะค่ะ เขาแค่กลับมาใหม่เท่านั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณแห่งรักครั้งใหม่ได้ไหม รักครั้งเก่าที่วนเวียนอยู่กับคุณ ลักษณะของเขาเหรอ มีไพ่ Lover ด้วย ไม่แน่ใจนะว่าคนคนนี้เขาจะมี คนของเขาอยู่แล้วไหมนะคะ มันขึ้น เหมือนเขาโสดไม่สนิทเลยอะคนคนนี้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่โสดอาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วนะธาตุดินก็ต้องระวังนะก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้นะที่คุณปัดคนคนนี้ทิ้งอะถึงแม้เขาจะพยายามเข้ามาจีบคุณเนาะหรือเขาพยายามมาต่อคุณแต่คุณก็เลือกที่จะไม่สนใจ อาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก็ต้องระวังถ้าไม่ใช่คนที่มีแฟนแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เก็บแต้มอะ ประเภทแบบล่าเหยื่ออย่างเงี้ยแล้วพอเขาเห็นธาตุดินเขาอาจจะรู้สึกตื่นเต้นกับคุณหรือเขาอาจจะมองว่าเอ้ยคุณเป็นบุคคลหนึ่งที่น่าท้าทายที่น่าดึงดูดอะแล้วเขาอยากจะลองจีบดูอะค่ะแต่มันอาจจะไม่ใช่กับธาตุดินที่คุณจะรู้สึกหลงงมงายนะคะกับการ action ของเขาคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขามีแฟนแล้วประมาณนั้นนะคะคุณก็เลย ไม่เข้าไปรู้สึกอะไร <laughs> แล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้กับคนคนนี้ด้วย หรือถ้าเป็นอีกแบบนึงก็คือเขาเป็นคนเจ้าชู้ถ้าเขาไม่ได้มีแฟนนะนั่นแปลว่าเขาอาจจะมีคนคุยหลายคน เขาก็แค่อยากจะเอาชนะใจเราเพราะว่าเขาอาจจะมองเห็นว่า คุณน่าค้นหาดีหรือคุณน่าท้าทายดีเพราะว่าคุณน่ะจีบยากที่สุดค่ะธาตุดินมาดูบทสรุปกันนะคะ บทสรุปความสัมพันธ์ ค่ะชีวิตธาตุดินคือได้ไพ่6เหรียญนะคะ ได้10ไม้เท้าคุณก็ไม่ได้มีเวลาไปค้นหาคำตอบเนาะว่าใครจะรู้สึกอะไรยังไงกับเรานะคะเพราะว่าวันๆเราก็มี วิถีชีวิตที่มันยุ่งๆที่เราจะต้องไปทำอีกมากมายฉะนั้นความรักมันอาจจะเป็นเรื่องของภาระที่คุณมองว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมีก็ได้นะ Empress หมายถึงคนที่สามารถดูแลตัวเองได้6เหรียญนะคะคนที่สามารถ support ตัวเองได้และไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากใคร แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในวิถีชีวิตของเราณปัจจุบันนี้ที่มันก็ดีอยู่แล้วนะคะฉะนั้นการที่คุณอยู่เป็นโสดหรือการที่คุณอยู่คนเดียวโสดสนิทบ้างบางทีก็โสด ไม่สนิทบ้างนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกสบายใจมากกว่านะ รู้สึกธาตุดินนะคะคุณจะเบื่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนาะ ส่วนใหญ่ไม่ตอบโจทย์ก็คือไม่ใช่แล้วคุณก็อาจจะไม่อยากเสียเวลากับความสัมพันธ์เหล่านั้นนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าใหม่กี่คนจะเข้ามาก็ตามไม่ได้ปิดโอกาสนะก็เปิดใจอยู่เรื่อยๆ แต่คุณจะเจอคนที่ใช่ได้ยากอะค่ะเพราะว่ามาตรฐานคุณสูงมากคุณมีมาตรฐานคนที่คุณจะคุยคนที่คุณจะคบนะ ในแบบที่คุณคิดเอาไว้แล้วอะค่ะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ใช่แต่ความรักครั้งใหม่ๆหมายถึงคนที่จะเข้ามาตกหลุมรักคุณอะ มันก็เข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้าคุณจะเอาใครเข้ามาในชีวิตแบบนั้นน่ะกวางมองว่าคุณจะเลือกเองอะค่ะเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มีชาวมิถุนมีชาวกุมมีชาวเมษนะคะ มีชาวราศีพฤษภนะคะมีชาวราศีตุล นอกนั้นนะคะจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย